ศัตรูในคลิปนี้บอกได้เลยว่าเป็นศัตรูที่ทำให้ผมรู้สึกสงสารฮอนดะมาก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับรายการ The Enemy ในคลิปนี้นะครับผมจะเอาศัตรูที่มีชื่อว่า Big Five เป็น part สองเนาะต่อจากที่คุยใน part หนึ่งไปนะจากเรื่องยูกิโอมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับซึ่งเรื่องยูกิโอเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีการ duel ที่เอาชนะศัตรูเก่าไปได้แล้วแล้วทีนี้มันก็มีศัตรูใหม่เข้ามาอันนั้นเป็นเรื่องปกติเนาะแต่ว่ามันก็มีการเอาศัตรูเก่าที่เรียกว่าตามมาล้างแค้นพวกยูกิตามมาล้างแค้นพวกพระเอกอย่างเงี้ยก็มีนะครับซึ่ง Big Five จาก part ที่แล้วที่ผมบอกไว้ว่าพอเขาพ่ายแพ้ให้กับไคบะแล้วก็ยูกิไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาต้องหลงล่องลอยไปอยู่ในโลกไซเบอร์นะครับแล้วก็ไม่สามารถหาหนทางออกมาได้กายเนื้อก็ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันนะครับแต่ว่าจิตที่หลงอยู่ในโลกไซเบอร์เนี่ยได้เจอกับตัวตนตัวตนหนึ่งก็คือไคบะโนอานั่นเองครับซึ่งเป็นลูกชายของไคบะโกซาบุโร่แล้วก็มีแผนที่จะมาเล่นงานไคบะอยู่แล้วด้วยนะครับเขาก็เลยให้พวก Big Five ยืมมือโดยที่ใช้คำว่าหลอกใช้ก็ได้เหมือนกันนะครับพวก Big Five นี้ก็เรียกว่าได้รับการฟื้นฟูจิตขึ้นมาจากโนอาแล้วก็ได้มาต่อสู้กับพวกยูกิแล้วก็ไคบะนะซึ่งต้องบอกสปอยไว้อย่างหนึ่งนะครับว่ามันมีอีกคลิปหนึ่งที่ผมจะทำไว้ด้วยนะซึ่งมันจะสอดคล้องกับเรื่องของในคลิปนี้แหละครับก็คือว่าการต่อสู้ที่พวก Big Five มาต่อสู้กับพวกยูกิเนี่ยเป็นการต่อสู้ในระบบที่มีชื่อว่า Deck Master ครับระบบ Deck Master เนี่ยเป็นระบบที่ว่าเราจะมีมอนสเตอร์ตัวหนึ่งคอยยืนอยู่ข้างกายแล้วทีนี้มันจะไม่อยู่บนสนามนะครับถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ตัวนี้ออกไปต่อสู้บนสนามแล้วต้องถูกทำลายไปปุ๊บเนี่ยเท่ากับว่าผู้เล่นคนนั้นจะต้องพ่ายแพ้ไปในทันทีครับทีนี้การต่อสู้ในแต่ละแมตช์ที่ผมจะพูดถึงนะครับต้องบอกก่อนว่ามันจะมีเรื่องประเด็นความสามารถของ Deck Master ที่ผมจะพูดเผินๆให้ฟังแล้วก็จะให้รู้ว่าความสามารถ Deck Master เนี่ยมันมามีบทบาทยังไงนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปว่ามันมีคลิปที่ผมจะเจาะลึกในส่วนของการใช้ความสามารถของ Deck Master โดยองค์รวมอีกทีหนึ่งครับก็ไว้เป็นเรื่องความสามารถของ Deck Master โดยเจาะลึกก็เดี๋ยวไปคุยกันในอีกคลิปหนึ่งเนาะแต่ว่าคลิปนี้เราจะมาพูดถึงบทบาทการต่อสู้เป็นหลักครับคู่ต่อสู้คนแรกที่มีการต่อสู้กันเลยนะครับผมก็คือจะเป็นนักรบแห่งท้องทะเลลึกหรือก็คือโอชิตะโคโนสุเกะนั่นเองครับซึ่งเขาต่อสู้กับยูกิเลยนะครับผมโดยที่มีข้อมูลมาแล้วด้วยนะว่ายูกิเนี่ยมีสองบุคลิกที่จะสามารถมาต่อสู้กับคู่ต่อสู้ได้ครับซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นก็ต้องบอกว่าความลำบากมันตกที่ยูกิตรงที่ตัวนักรบแห่งท้องทะเลลึกเนี่ยมีความสามารถที่เรียกว่า Reflector Hole ครับเวลาที่ยูกิโจมตีเข้ามาเนี่ยนักรบแห่งท้องทะเลลึกสามารถใช้มอนสเตอร์สองตัวในการเป็นเครื่องสังเวยเนาะแล้วก็ทำให้การโจมตีที่ยูกิโจมตีเข้ามามันพุ่งเป้ากลับไปหายูกิเองครับซึ่งยูกิเองก็ไม่สามารถโจมตีได้สะดวกแล้วเนาะแล้วก็ตัวของนักรบแห่งท้องทะเลลึกเรียกว่ามีแผนที่จะเพิ่มจำนวนมอนสเตอร์อยู่เรื่อยๆครับหมายความว่าถ้ามีมอนสเตอร์ตั้งแต่สองตัวขึ้นไปปุ๊บเนี่ยยูกิจะไม่สามารถโจมตีได้โดยสะดวกเนาะส่วนฝั่งของยูกินะครับเขาใช้ Deck Master เป็นครีโบซึ่งยูกิก็มีการต่อสู้กับนักรบแห่งท้องทะเลลึกไปโดยที่ครีโบเองก็ไม่ได้ค่อยแสดงความสามารถในช่วงแรกสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าการโจมตีที่ยูกิไม่สามารถทำได้อย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมี Reflector Hole ใช่ไหม ทำให้ตัวของนักรบแห่งท้องทะเลลึกเนี่ยกลายเป็นฝ่ายไล่ต้อนยูกิมานะครับซึ่งการโจมตีการไล่ต้อนของนักรบแห่งท้องทะเลลึกก็ทำให้ยูกิเหลือ life point แค่ สี่ร้อยนะครับและในการโจมตีครั้งสุดท้ายเพื่อจะปิดเกมก็เป็นการใช้ความสามารถครั้งแรกของครีโบนะครับผมแล้วก็ทำให้ยูกิสามารถรอดจากการโจมตีครั้งนั้นมาได้และใน turn สุดท้ายจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยยูกิเขาสามารถใช้การ์ดที่มีชื่อว่า Rainbow Arch ที่จะทำให้ครีโบเนี่ยกลายเป็นสะพานในการที่จะพุ่งเข้าไปโจมตีใส่นักรบแห่งท้องทะเลลึกโดยตรงได้นะครับก็ถือว่าเป็นการพลิกเกมครั้งใหญ่แล้วก็สามารถเอาชนะมาได้ครั้งแรกซึ่งตัวยูกิพอชนะได้ปุ๊บก็รู้เลยว่าทุกคนกำลังตกอยู่ในอันตรายแน่นอนแล้วเพราะว่าการ duel เนี้ยความเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกว่ามันเกิดขึ้นจริงๆนะครับตามมาที่การ duel ในคู่ที่สองเลยคู่ที่สองนะครับคือจะเป็นโอคิตะชูโซปะทะกับอันสึครับคนนี้จะมีประเด็นนิดนึงนะครับเขาเนี่ยเล็งเป้ามาเลยว่าเขาอยากจะต่อสู้กับอันสึนะครับด้วยความคิดที่ว่าเขาอยากได้ร่างของผู้หญิงสาวสวยน้อยๆมึงจะเอาไปทำอะไรวะเนี่ยนะครับตะลุงนะก็กำหนดมาเลยว่าครับท่านโนอาผมอยากได้เป้าหมายเป็นเด็กผู้หญิงคนนี้นะแล้วทีนี้ตัวโอคิตะนะครับเขาก็พาอันสึมายังสนาม duel ซึ่งเขาก็มีการบอกเล่าเรื่องราวของตัวเขาเองระหว่างที่เจออันสึระหว่างที่ duel กับอันสึด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยชอบเพนกวินเป็นอย่างมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย deck master ของโอคิตะชูโซคนนี้ก็คือเพนกวินไนท์แมร์นั่นเองครับซึ่งเป็น deck master ที่มีความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตีให้กับมอนสเตอร์ธาตุน้ำแน่นอนว่าเขาก็ต้องใช้มอนสเตอร์ธาตุน้ำเป็นหลักใช่ไหมครับส่วนตัวอันสึที่ไม่ค่อยมีความสามารถในการ duel เท่าไหร่แต่ก็พอ duel เป็นนะเขาก็มี deck master เป็น Black Magician Girl นั่นเองครับแต่ทีนี้ความพลาดระหว่างที่มีการ duel ไปเนี่ยคืออันสึได้รู้ว่าตัวเองลืมใส่ Black Magician เข้ามา และทีนี้ deck คนที่มี Black Magician Girl เป็น Deck Master หรือกระทั่งว่าใน deck เนี่ยมี Black Magician Girl อยู่แต่ไม่ได้ใส่ Black Magician มาอย่างเงี้ยเป็นการหลุดพื้นฐานของพื้นฐานตรงนี้ไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือโดนไอโอคิตะมันว่านะและทีนี้อันสึก็ต่อสู้ไปโดยที่ว่าไม่มี Black Magician ก็ไม่เป็นไรแล้ว Black Magician Girl ก็คอย support เป็นอย่างดีนะครับผมและทีนี้การ duel เนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวของ Penguin Nightmare หรือโอคิตะนะครับเขาก็มีความสามารถในการ duel อยู่แล้วเนาะแล้วก็กดดันอันสึได้แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่น่ากลัวเลยก็คือว่าการ duel ครั้งนี้นะครับผมเวลาที่ผู้เล่นได้รับความเสียหาย life point ลดลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดน้ำแข็งเกาะกินร่างกายครับซึ่งเราจะได้เห็นว่าตัวอันสึเนี่ยก็หนาวนะครับผมแล้วก็ดูการแต่งตัวของอันสึสิครับผมโอ้โหสั้นแบบสั้นเลยอะไรอย่างนี้นะเสื้อแขนกุดกางเกงขาสั้นถุงน่องสีขาวอย่างนี้นะ <laughs> ซึ่งแบบว่าสั้นแล้วก็ดูแบบว่าบอบบางมากเลยครับก็เป็นธรรมดาที่ว่าโดนน้ำแข็งกัดกินเข้าไปก็จะทำให้เขาหนาวแบบหนาวจัดเลยนะครับแต่ในทางกลับกันเพนกวินไนแมร์มันไม่รู้สึกอะไรเลยครับเวลามันโดนน้ำแข็งเกาะนะเพราะว่ามันเป็นเพนกวินอยู่แล้วครับทีนี้ในการต่อสู้ที่ดำเนินไปเรื่อยๆนะครับในช่วง turn สุดท้ายอย่างเงี้ยอันสึเองก็ได้พบกับปาฏิหาริย์ครับผมตรงที่ว่ายูกิเนี่ยเขาก็ตามมาถึงใกล้อันสึได้แต่ว่าตอนนี้มันติดอยู่ในถ้ำน้ำแข็งแล้วก็ออกไปหาอันสึไม่ได้แล้วระหว่างนั้นเนี่ย Black Magician Girl ก็ใช้ความสามารถในการที่จะเอาการ์ดที่มีชื่อว่าศิลานักปราชญ์ออกมาเพื่อให้อัญเชิญ Black Magician ได้ครับซึ่งการอัญเชิญ Black Magician ตรงนี้นะครับมันเกิดจากการที่ว่ายูกิอยู่ใกล้ๆพอดีเนาะเอออาจจะเป็นอย่างนั้นแล้ว Black Magician ก็ปรากฏตัวขึ้นมายืนคู่กับ Black Magician Girl ครับไอ Penguin Nightmare มันก็ตกใจเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ deck ของไอ้หนูมาสกิอันสึมันไม่น่าจะมี Black Magician Girl อยู่ได้นี่นาแล้วก็โดนโจมตีเข้าไปบุมบัมบุมบัมนะครับผมแล้วก็เป็นการพ่ายแพ้ไปครับซึ่งการพ่ายแพ้ของโอคิตะนะครับเกิดคำถามขึ้นกับโนอาเลยนะว่าเดี๋ยวนะพ่ายแพ้กับยูกิเนี่ยอันเนี้ยเข้าใจได้เพราะยูกิมันเก่ง แต่ว่าอันเนี้ยคุณกำลังพ่ายแพ้ให้กับเด็กผู้หญิงที่เป็นมือใหม่เรื่องของการ duel ขนาดนี้เลยเหรอนะครับและทีนี้โนอาก็เลยแบบว่าเซ็งอ่ะเออคือถ้าทำได้ขนาดนี้ก็คงไม่ต้องใช้งาน Big Five แล้วละมั้งคำครหานี้ก็ได้รับการตอบโดยคุณโอกะชิโกเซนผู้เป็นทนายของไคบะคอร์ปอเรชั่นนั่นเองครับโอกะบอกว่าขอโอกาสก่อนครับท่านโนอาเดี๋ยวผมจะแสดงความสามารถให้เห็นเองว่าผมสามารถเอาชนะเพื่อนพ้องของไคบะเซโตะได้แล้วก็โอกะเนี่ยครับผมเป็นคู่ที่สามเนาะเขาก็ได้ต่อสู้กับโจโนอุจิครับซึ่งการต่อสู้ในครั้งนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเขาทำการบ้านมาอย่างดีเลยครับว่าโจโนอุจิเนี่ยนะเขาจะต้องเล่น deck ที่เป็นการเสี่ยงดวงนะครับแล้วโอกะเขาก็มีการเซตไว้ตั้งแต่ต้นเลยว่าการเสี่ยงดวงของโจโนจิเนี่ยมันถูกเซตให้พลาดทั้งหมดนะครับแต่โจโนจิก็ไม่รู้อะไรเลยเนาะซึ่งไอ้ไม่รู้อะไรเนี่ยไม่เท่าไหร่ครับผมแต่ว่าตัวของโอกะจิคุเซนคนนี้นะครับผมเขาเป็นทนายใช่ไหมแต่ว่า deck master ของเขาเป็นผู้พิพากษาครับ Judgman นะครับแล้วก็ของโจโนจิเนี่ยจะเป็นการใช้อัศวินอัคคีซึ่งอัศวินอัคคีมีความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตีให้กับมอนสเตอร์อัศวินได้นะครับโดยการถ่ายโอนพลังโจมตีของอัศวินอัคคีไปนั่นเองส่วนของ Judgman ความสามารถโคตรโหดเลยครับผมคือจ่าย life point หนึ่งพัน แล้วก็เอามอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งออกจากเกมไปให้หมดและอีกฝ่ายหนึ่งจะได้รับความเสียหาย ห้าร้อย point ต่อมอนสเตอร์หนึ่งตัวที่ถูกเอาออกจากเกมไปด้วยแม่งโคตรโกงนะครับแต่ว่าตอนแรกโจโนจิก็คือแบบว่าค่อนข้างจะเร่าร้อนนะครับผมกับการที่ว่าใช้ระบบ Deck Master ใช้ความสามารถของอัศวินอัคคีอย่างต่อเนื่องโจมตีใส่ไอ้ Judgman เข้าไปปุบปับปุบปับปุบปับแล้วทีนี้ไอ้ Judgman เนี่ย life point ของมันก็เริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับพอ life point เริ่มเหลือน้อยปุ๊บมันก็เริ่มโต้กลับด้วยความสามารถของ Judgman ความสามารถแม่งชื่อเท่มากนะครับจำคุกไร้กำหนดนั่นเองครับแล้วทำให้มอนสเตอร์ของโจโนจิค่อยๆสลายหายไปพอโจโนจิเริ่มมีการใช้การ์ดพวกแบบเสี่ยงดวงเนาะลูกเต๋าเทวดาลูกเต๋าปีศาจหรือกระทั่ง gamble ที่ใช้เพิ่มการ์ดบนมืออย่างเงี้ยครับมันก็พลาดหมดเลยครับผมทำให้โจโนจิเนี่ยเริ่มสูญเสียความมั่นใจนะครับแล้วก็มีการเฉลยจนได้ครับผมซึ่งคนที่เฉลยก็คือโนอาซะด้วยนะครับว่าตัวโอกะเนี่ยใช้วิธีโกงของระบบ system ในการ duel ทำให้โจโนจิเนี่ยเสี่ยงดวงพลาดทั้งหมดเลยครับทำให้โนอาบอกว่าจะต้องยุติการ duel ครั้งนี้ไปแต่กลายเป็นว่าโจโนจิบอกว่าอ่ะไม่เป็นไรการพนันการเสี่ยงดวงกับการโกงเนี่ยมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะซึ่งตอนแรกกำลังแบบว่าเศร้าเลยนะว่าอุ้ยทำไมกูเสี่ยงดวงพลาดตลอดเลยแต่ว่าพอโนอามาเฉลยปุ๊บก็กลายเป็นว่าให้ duel ต่อซะอย่างนั้นเลยครับแล้วพอมีการ duel ต่อไปอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยโจโนจิก็มีการใช้การ์ดเวทมนต์ที่ให้โอกะเขาเลือกการ์ดที่อยู่บนมือของโจโนจิครับจังหวะนั้นจะเป็นการตัดสินแล้วคือโจโนจิเนี่ยเรียกอัศวินอัคคีลงมาบน field แล้วก็เขาใช้การ์ดเวทมนต์สวมใส่ดาบสังหารพวกพ้องบนมือของโจโนจิตอนนั้นถ้าโอกะเขาเลือกการ์ดเวทมนต์ปุ๊บเนี่ยโจโนจิก็คือจะต้องพ่ายแพ้เพราะว่าดาบสังหารพวกพ้องที่อยู่กับอัศวินอัคคีครับมันจะไม่มีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นยกเว้นเขาจะต้องดูดกลืนพลังของมอนสเตอร์ฝ่ายเดียวกันเองทำให้การ์ดบนมือของอีกใบหนึ่งเป็นการ์ดชี้ชะตาของโจโนจิเลยก็คือหน่วยกอบบินบุกทะลวงนั่นเองครับคือถ้าเกิดว่าโอกาสเขาเลือกการ์ดใบนี้ขึ้นมาปุ๊บจะกลายเป็นว่าโจโนจิสามารถส่งการ์ดใบนี้ลงไปบน field แล้วทีนี้พลังโจมตีของหน่วยกอบบินบุกทะลวง สองพันสามร้อย จะถูกบวกให้กับอัศวินอัคคีที่มีพลังโจมตี หนึ่งพัน ณเวลานั้นครับคืออัศวินอัคคีพลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย เนาะแต่ว่ามีการถ่ายโอนพลังโจมตีไปประมาณนึงนะครับก็เลยทำให้เหลือพลังโจมตี หนึ่งพัน และทีนี้โอกะก็พลาดไปเลือกของกอบบินจนได้ครับทำให้พลังโจมตีของอัศวินอัคคีกลายเป็น สามพั พันสามร้อย โจมตีใส่มอนสเตอร์ของโอกะจิคุเซนไปแล้วก็ชนะมาได้ครับคนที่ สี่ ที่เป็น Big Five มาต่อสู้กับพวกของยูกินะคือโอตะโซอิจิโร่ครับซึ่งไอคนนี้นะครับผมมันใช้ Deck Master ที่เป็นสิบโทเครื่องจักรนะครับผมแล้วก็ต่อสู้กับชิซุกะโอโทงิแล้วก็ฮอนดะครับทุกคนฟังไม่ผิดครับผมคือสามรุมหนึ่งครับแต่ว่า สาม คนนั้นเนี่ยจะเรียกว่าเป็นมือใหม่ก็ว่าได้นะครับโดยที่ว่าโอโทงิครับถือว่าเป็นคนที่น่าจะมีพื้นฐานแล้วก็ duel เก่งที่สุดแล้วเพราะอย่างน้อยที่สุดนะโอโทงิเขาเคยต่อสู้แล้วก็ชนะโจโนจิมาด้วยนะครับซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นก็คือสามรุมหนึ่งแล้วคนที่โอตะมันจ้องจะเล่นงานเลยก็คือชิซุกะนะครับผมแล้วทีนี้พุ่งเป้าโจมตีไปที่ชิซุกะส่วนฮอนดะเองก็พยายามปกป้องชิซุกะเต็มที่แล้วมันก็เกิดการสละชีวิตของฮอนดะขึ้นมาครับตัวของโอตะเนี่ยมันเล็งเป้าไปที่ทุกคนแล้วก็พุ่งเป้าไปที่ชิซุกะครั้งสุดท้ายนั้นน่ะตัวฮอนดะให้แรเมทัลไนท์พุ่งไปรับการโจมตีชิซุกะซึ่งมอนสเตอร์บน field ตอนนั้นขยับไม่ได้เนาะฮอนดะก็เลยตัดสินใจใช้วิธีนี้ในการที่จะปกป้องชิซุกะจังนั่นเองครับพอ Deck Master ถูกทำลายไปปุ๊บฮอนดะก็ถูก delete ออกจากเกมนะครับทำให้เหลือชิซุกะแล้วก็เหลือฮอนดะนั่นเองนะซึ่งชิซุกะครับด้วยความที่เขาเป็นเด็กหญิงที่มีจิตใจอ่อนโยนเขาก็รู้สึกผิดกับการที่ว่าฮอนดะต้องมาปกป้องเขานั่นเองเนาะและทีนี้การ duel มันก็ดำเนินต่อไปนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยศัตรูตัวฉกาจก็คือจะเป็นราชาเครื่องจักรที่อยู่บน field ของโอตะนั่นเองนะครับผมและทีนี้เนี่ยพอโอโทงิสามารถใช้ combo ของ Dungeon Dice ในการกำจัดราชาเครื่องจักรไปได้แล้ว ตัวโอตะโซอิจิโร่เขาก็ใช้ Deck Master ของเขาสิบโทเครื่องจักรในการเอามารวมร่างกับราชาเครื่องจักรนั่นเองครับกลายเป็นราชาเครื่องจักรร่าง perfect นะครับซึ่งคราวนี้ทำให้มอนสเตอร์ของโอโทงิก็ถูกกำจัดไปนะครับแล้วก็วน turn มาที่ชิซุกะจังจนได้ครับในช่วงการต่อสู้ turn สุดท้ายนะครับผมพวกโจโนจิก็มาถึงพอดีแล้วก็ให้กำลังใจชิซุกะว่าไม่ว่าเหตุผลจะเป็นยังไงก็ตามตราบใดที่น้องยืนอยู่ตรงนั้นน้องคือ duelist คนหนึ่งอย่าทิ้งการ duel ระหว่างทางเด็ดขาดนะครับก็ให้กำลังใจไปและทีนี้เนี่ยเราจะได้เห็นชิซุกะจังลุกฮึดขึ้นมาใน turn สุดท้ายครับมีการใช้ความสามารถ Deck Master ของตัวเองนะครับจากการที่เทพธิดาแห่งดวงตาเขามีความสามารถในการให้ฟิวชั่นได้ครับคือเดิมทีรู้สึกว่าการ์ดของเขาจะเป็นตัวแทนของการฟิวชั่นเนาะแต่ว่าพอเป็น Deck Master ปุ๊บทิ้งการ์ดเวทมนต์หนึ่งใบเสร็จมอนสเตอร์ของชิซุกะจังจะสามารถฟิวชั่นได้โดยที่ไม่ต้องใช้การ์ดฟิวชั่นครับแล้วมอนสเตอร์ที่ถูกเรียกออกมาคือโจนออฟอาร์คครับแต่พลังโจมตียังไม่พอที่จะต่อกรกับราชาเครื่องจักรร่าง perfect นะโอโทงิเลยใช้ความสามารถ Deck Master ของตัวเองอีกทีนึงก็คือ Black Ninja นั่นเองความสามารถของ Black Ninja คือการร่ายคาถาและทำให้การ์ดที่ฮอนดะเขาหมอบไว้ก่อนสละชีวิตนะตอนที่เสียสละพุ่งเข้าไปป้องกันชิซุกะครับผมฮอนดะเขาหมอบการ์ดไว้ใบหนึ่งด้วยครับแล้วพอเปิดการ์ดออกมาปุ๊บเป็นการ์ดที่เพิ่มพลังโจมตีให้กับโจนออฟอาร์คให้มีพลังโจมตีเท่ากับราชาเครื่องจักรร่าง perfect ซึ่งพอมีพลังโจมตีเท่ากันเสร็จแล้วก็โจมตีเข้าไปสละชีวิตให้ตายคู่ครับซึ่งอันนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าชิซุกะจะเสียมอนสเตอร์ของตัวเองไปแต่ไอราชาเครื่องจักรเนี่ยมันเป็น Deck Master ก็เลยทำให้สามารถเอาชนะโอตะมาได้ครับพอชนะมาได้เสร็จปุ๊บเนี่ยฮอนดะก็ถูกยึดร่างไปโดยโอตะนะครับส่วนตัวฮอนดะเราไปไหนฮอนดะนะครับถูกบรรจุอยู่ในหุ่นยนต์ลิงครับผม <laughs> น่าสงสารมากคือหลังจากนี้เราจะได้เห็นฮอนดะมีการพูดเจี๊ยกพูดเจี๊ยกพูดเจี๊ยกตลอดเวลานะครับต่อมาก็จะเป็นคนที่ห้านะ คนที่ ห้า ที่มาต่อสู้กับพวกยูกินะครับก็คือไดมงโคโกโร่นั่นเองครับซึ่งเขาต่อสู้กับไคบะแล้วก็สามารถไล่ต้อนไคบะได้ด้วยการใช้ combo ของการเป็น Deck Master Psycho Shocker ครับซึ่งแบบตอนแรกไม่บอกนะครับว่าเป็น Psycho Shocker แต่ว่าพอไคบะใช้ไวรัสทำลาย deck ปุ๊บมันยิงแสง Trap Crush ลงมาปุ๊บทำให้ไคบะรู้เลยว่านี่มันคือความสามารถของ Psycho Shocker หรือเปล่านี่แต่ด้วยความอัจฉริยะของไคบะนะครับไคบะก็สามารถค่อยๆคุมเกมแล้วก็ทำลาย combo ของไดมงไปได้เรื่อยๆนะครับผมซึ่งในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยมันมีการ์ดคำสั่งพระราชวังที่ทำให้ไคบะใช้เวทมนต์ไม่ได้ด้วยไคบะก็นั่นแหละครับค่อยๆทำลายการ์ดกับดักที่เป็นตัวต่อยอด combo ของไดมงไปทีละอันทีละอันและทีนี้ตัวของไดมงโคโกโร่เขามีการ์ดที่เป็น Satellite Cannon นั่นเองครับซึ่ง Satellite Cannon นะครับผมมันสามารถโจมตีมาจากอวกาศได้นะแล้วมอนสเตอร์ของไคบะที่มีเลเวลต่ำกว่า เจ็ด ก็ไม่สามารถโจมตีใส่ Satellite Cannon ได้แต่ไคบะเองก็มีไม้ตายของเขานะครับคือ Blue Eye White Dragon นั่นเองครับผมซึ่งใช้ Blue Eye White Dragon ในการที่จะพุ่งเป้าไปยังอวกาศนะครับแล้วก็สามารถโจมตีใส่ Satellite Cannon จนสามารถคว้าชัยชนะมาได้นั่นเองครับก็จบศึกของไดมงโคโงโร่ไปแล้วตอนนี้เรียกว่า Big Five เนี่ยพ่ายแพ้ต่อพวกยูกิทั้งหมดแล้วนะครับแล้วพอพ่ายแพ้ทั้งหมดปุ๊บทำไงก็จะต้องใช้ร่างของ Deck Master มาชิงร่างของพวกยูกิด้วยกำลังนะครับผมหมายความว่าชนะ duel ไม่ได้ก็เล่นแผนสกปรกแม่งเลยซึ่งวิธีการนี้ตัวโนอาก็ไม่ยอมรับนะครับไม่ให้พวก Big Five ไปทำอะไรแบบนี้กับยูกิแต่ว่าพวก Big Five ก็ขอร้องขอโอกาสได้ไหมท่านโนอาสุดท้ายโนอาก็อนุญาตนะครับผมและเกิดเป็นศึกสุดท้ายขึ้นมาคือให้พวก Big Five เข้าไปในร่างของฮอนดะแล้วไปต่อสู้กับยูกิครับผมอ่าซึ่งโนอาชี้ตัวเลยนะว่าต้องต่อสู้กับยูกิและในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยโจโนจิเห็นว่าไอ้พวก Big Five เนี่ยนะมันมีทั้งหมดห้า Deck Master แล้วมันจะมารุมยูกิอย่างเงี้ยก็ไม่ยุติธรรมนะสิแล้วโจโนจิก็ขอเพิ่มเติมเข้าไปต่อสู้กับยูกิด้วยนะครับผมซึ่งการต่อสู้ครั้งนั้นก็เป็นยูกิกับโจโนจิเนี่ยรุม Big Five นะครับแต่ Big Five เนี่ยมันมีคนเดียวแต่มันใช้ Deck Master ได้ห้าตัวถูกไหมแต่ว่า Big Five เนี่ยไอโอกะจิคุเซนเนี่ยแหละครับมันบอกว่ายังไงก็ตามเนี่ยผมว่าจะให้โจโนจิเนี่ยนะเป็นตัวถ่วงให้กับยูกิสักหน่อยนึงพอพูดอย่างนี้ไปปุ๊บไอคนอื่นบอกว่าอะไรรู้ไหมบอกว่าฮะมึงพูดอย่างนี้ทั้งๆที่มึงเคยแพ้โจโนจิมาเนี่ยนะ <laughs> นะครับเออแต่ว่าก็เจรจาไปก่อนนะโดยที่ว่าพวก Big Five มันขอให้มี life point แปดพัน ซึ่งเท่ากับผลรวมของยูกิแล้วก็โจโนจิพอดีครับแล้วการต่อสู้ก็ดำเนินไปนะครับไอ้พวก Big Five มันก็สลับ Deck Master ออกมาสู้กับพวกยูกินะซึ่งแม่งลำดับของการออก Big Five คือตามลำดับการต่อสู้ที่ผ่านมาเลยครับคือโอชิตะที่เป็นนักรบแห่งท้องทะเลลึกมาคนแรกนะครับโดยที่ว่าในการต่อสู้ครั้งนี้เสียดายนิดนึงมันไม่ได้แสดงศักยภาพในการใช้ Reflector Hole ที่สามารถสะท้อนพลังโจมตีได้เนาะอ่าแล้วคนที่สองมาเลยก็เป็นโอคิตะชูโซเพนกวินไนท์แมร์นะครับออกมาพร้อมกับหันไปที่อันสึแล้วบอกว่าคราวนี้นะก็ฉันจะต้องเอาชนะพวกแกแล้วก็ขอร่างผู้หญิงคนนั้นมาให้ได้เลยนะนะครับก็ยังลามกไม่เลิกนะครับผมคือเขาใช้เพนกวินไนท์แมร์ในการเพิ่มพลังโจมตีให้กับมอนสเตอร์ธาตุน้ำได้อันนี้ถือว่ามีประสิทธิภาพนะครับแล้วตัวโอกาจิคุเซนก็สามารถใช้ความสามารถ Deck Master จำคุกไร้กำหนดในการพลิกเกมทำให้มอนสเตอร์ของยูกิกับโจโนจิถูกทำลายซะเรียบเลยก็ทำได้นะครับส่วนโอตะโซอิจิโร่ที่เขาอ้างว่าเขาเก่งมากขนาดที่ว่าสามารถเอาชนะฮอนดะมาได้ทั้งทั้งที่มึงแพ้การ duel นะคือสามารถกำจัดฮอนดะไปได้แหละแล้วก็ได้ร่างนี้มาเท่านั้นเองนะครับซึ่งการต่อสู้ในรอบนี้ที่ต่อสู้กับยูกิกับโจโนจิเนี่ยเอโอตะคือบทกระจอกเลยครับผมโผล่มาแล้วก็โดนยูกิโจมตีสวนนะครับทำให้ต้องมีการเปลี่ยนตัวเป็นไดมงโคโกโร่คนสุดท้ายมานั่นเองครับซึ่งในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับผมอ่ะก็คือในแต่ละ turn แต่ละ turn เป็นยังไง ท่านผู้ชมไปหาดูกันเองได้นะครับไม่แน่ใจว่าช่องทางถูกลิขสิทธิ์ตอนนี้มีไหมนะเพราะว่าใน Netflix รู้สึกจะมี ยูกิโอ Duel Monster แต่รู้สึกจะถึงภาคแค่ก่อน Battle City นะครับผมอ่ะแต่ว่าต่อ turn ต่อ turn เป็นยังไงเนี่ยอันนี้คงไม่ได้เล่าเนาะแต่ว่าในช่วง turn สุดท้ายที่ Big Five มันมีการต่อสู้กับยูกิกับโจโนจิมันก็ใช้มอนสเตอร์ไม้ตายครับผมคือ Five God Dragon แล้วพอ Five God Dragon ปรากฏตัวขึ้นมาพวก Big Five มันค่อนข้างมั่นใจว่าพวกยูกิกับโจโนจิเนี่ยไม่มีทางครับผมที่จะใช้ Master of Dragon Knight ในการกำจัด Five God Dragon ได้เหมือนคราวที่แล้วแล้วนะครับแต่ว่าฝั่งยูกิกับโจโนจิเนี่ยเขามี Deck Master เป็น Black Magician แล้วก็เป็นอัศวินอัคคีนะหลังจากที่ Five God Dragon ถูกอัญเชิญลงมาและทำลายมอนสเตอร์ของพวกยูกิไปจนหมดแล้วใช่ไหมพวกยูกิก็ใช้ Black Magician กับอัศวินอัคคีในการฟิวชั่นกันกลายเป็น Black Flare Knight แล้วก็โจมตีใส่ Five God Dragon ไปครับซึ่งการโจมตีครั้งนี้เนี่ยไม่เกิดความเสียหายขึ้นนะครับแต่ยูกิทำเพื่อที่จะอัญเชิญมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่าอัศวินมายามิราชไนท์ครับซึ่งอัศวินตัวนี้นะครับถ้าโจมตีใส่มอนสเตอร์ความเสียหายที่เกิดขึ้นจะถูกรวมเป็นพลังโจมตีของมิราชไนท์แล้วก็สามารถโจมตีเข้าไปได้ครับหมายความว่าพลังโจมตี ห้าพัน ของ Five God Dragon ถูกบวกเข้ามาที่ Mirage Knight ทำให้ Mirage Knight มีพลังโจมตี เจ็ดพันแปดร้อย นะครับโจมตีสังหาร Five God Dragon ไปได้แต่ Big Five มันยังมีการ์ดการต่อรองของ Demon ที่ทำให้มันสามารถอัญเชิญ Berserk Death Dragon เรียกว่าเป็นร่างต่อของ Deck Master ของมันนั่นแหละครับทีนี้พอ Mirage Knight โจมตีไปเสร็จแล้วเนี่ยมันก็แยกร่างออกมาเป็นอัศวินอัคคีแล้วก็เป็น Black Magician เนาะและทีนี้ถ้าเกิดว่า turn ต่อไปโดน Berserk Death Dragon โจมตีเราจะทำยังไงยูกิก็เลยตัดสินใจใช้การ์ดเวทมนต์ Magical Silk Hat หรือก็คือหมวกไหมมนตรานั่นเองครับแล้วหมวกไหมมนตราเนี่ยมันปรากฏออกมาสี่ใบซึ่งทำให้ Black Magician ของยูกิถูกซ่อนและยูกิก็ต้องใช้ความสามารถ Deck Master ของ Black Magician นะครับในการที่เพิ่มหมวกไหมมนตราปกคลุมตัวของอัศวินอัคคีไว้ด้วยครับเท่ากับว่าตอนนี้มีหมวกไหมมนตราแปดใบอยู่บน field ของโจโนจิกับยูกิรวมกันนะครับแต่มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นครับไอ้พวก Big Five มันบอกว่า Berserk Death Dragon สามารถโจมตีใส่มอนสเตอร์สี่ครั้งได้ในคราวเดียวหมายความว่าถ้ามันโฟกัสพุ่งเป้าโจมตีไปที่ใครคนใดคนหนึ่งปุ๊บเนี่ยหมายความว่าการโจมตีหมวกไหมมนตราเนี่ยก็จะโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วทีนี้ Big Five มันก็ตัดสินใจโจมตีไปที่ยูกิแต่โจโนจิให้อัศวินอัคคีที่อยู่ในหมวกไหมมนตราออกมาปกป้องยูกิไว้ครับซึ่งตอนนั้นโจโนจิ combo กับการ์ดที่มีชื่อว่าเหรียญเงินหนึ่งดอลนะครับผมก็คือทำให้มอนสเตอร์ที่พลังโจมตีต่ำกว่า หนึ่งพัน ไม่ถูกทำลายครับซึ่งอัศวินอัคคีเดิมทีพลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย เนาะแต่ว่าระหว่างการ duel โจโนจิเนี่ยลดพลังโจมตี หนึ่งพัน เพื่อไปเพิ่มให้กับมอนสเตอร์อัศวินซึ่งเป็นความสามารถ Deck Master นะครับทำให้ตอนนี้อัศวินอัคคีมีพลังโจมตี แปดร้อย ซึ่งเข้าเงื่อนไขกับเหรียญเงินหนึ่งดอลนะครับผมแล้วก็พอโจมตีกำจัดยูกิกับโจโนจิไม่ได้เสร็จปุ๊บ Big Five มันก็ต้องประกาศจบ turn ใช่ไหมครับพอจบ turn นั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยพลังโจมตีของ Berserk Death Dragon ก็ลดลงไป ห้าร้อย ครับแล้วพอถึง turn โจโนจิปุ๊บโจโนจิก็ใช้ตราสัญลักษณ์อัศวินเปลี่ยน Black Magician ให้กลายเป็นมอนสเตอร์เผ่านักรบแล้วก็เอาพลังโจมตีของอัศวินอัคคีเพิ่มให้กับ Black Magician ครับและทีนี้อัศวินเวทมนต์ Black Magician Knight ก็พุ่งโจมตีไปที่ Berserk Death Dragon ทำให้ Berserk Death Dragon ถูกทำลายแล้วก็ตอนนี้พวก Big Five ไม่เหลือ Deck Master แล้วก็เลยถือว่าพ่ายแพ้ในการ duel ครั้งนี้ไปและตามที่ตกลงกันก่อนหน้านี้นะที่จริงคุยกันไว้ก่อนว่าถ้าชนะ Big Five ตัวนี้ได้เนี่ย Big Five จะต้องคืนร่างของฮอนดะมาครับผมร่างที่เป็นมนุษย์เนาะแล้วก็ ฮอนดาที่อยู่ในร่างลิงก็จะได้กลับเป็นมนุษย์สักทีนึงแต่ว่าพอพ่ายแพ้การ duel ครั้งนี้ก็กลายเป็นว่าไอ้พวก Big Five มันยังไม่เลิกครับผมมันใช้ร่าง Deck Master ในการที่จะพุ่งยึดร่างของทุกคนด้วยวิธีสกปรกนี้นั่นเองครับผมเออคือแพ้แล้วผ่านนั่นแหละนะแต่ว่าโนอาก็ดึงพวก Big Five กลับมาครับผมแล้วก็บอก Big Five ว่าน่าสมเพชจริงๆเลยนะแพ้แล้วก็ใช้วิธีการสกปรกแบบนี้แล้วโนอาก็มีการเฉลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกนายก็เป็นหมากที่ฉันใช้นั่นแหละเออไม่มีประโยชน์หรอกในโลก visual แห่งนี้มันไม่มีอะไรที่เป็นของจริงร่างเนื้อที่พวกนายได้มามันก็ไม่ใช่ของจริงนะเออแล้วก็พอ Big Five รู้ว่าโดนหลอกปุ๊บก็จะด่าโนอาซะหน่อยนึงแต่ดันโดนลบข้อมูลไปซะก่อนครับก็ถือว่าเป็นการอวสาน Big Five อย่างเป็นทางการครับคือคราวนี้อยู่ในโลกไซเบอร์แล้วทีนี้พอถูกลบจากโลกไซเบอร์มันก็คงไม่ได้กลับไปในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วนั่นแหละนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวการต่อสู้ของ Big Five ใน part สองนะครับเออถือว่ามีการต่อสู้ที่สนุกสนานมากเลยนะครับแล้วก็กินระยะเวลาประมาณสักสิบกว่าตอนนะเพราะมันต้องต่อสู้กันทีละคนทีละคนทีละคนแล้วก็มีรวมตัวมาต่อสู้กันเป็นยกที่หกอีกทีหนึ่งด้วยนะครับผมท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับการ duel ของพวก Big Five ในรอบนี้นะครับผมก่อนที่จะไปสู้กับโนอาท่านผู้ชมก็สามารถมาพูดคุยคอมเมนต์เพิ่มเติมอะไรกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ